สวัสดีค่ะ คุณพี่สูงวัย และคุณน้องวัยน้อยๆ ไม่วัยรุ่นแล้วมั้ง ช่องโอ๊ตเนี่ย ผู้หญิงวัยรุ่นน่าจะน้อยนะ ถ้ามีมาฟังก็ได้นะคะ คุณติดต่อกับผู้ชายนะคะ เราเน้นต่างชาตินะคะ ผู้ชายไทยด้วยรวมไปได้นะคำพูดที่บอกว่ากำลังจะจะนะคะ ภาษาอังกฤษ I will I'm going to แบบนี้นะคะ แปลว่ายังไม่เกิด เป็นนักเรียนป้าโอ๊ตนะ tense อะไร ยังไม่เกิดเป็น future tense นะคะ I will หย่า divorce I am going to หย่า divorce นะคะ แปลว่าสถานะยังไม่หย่านะคุณ เหตุที่ฟังมา เคยบอกไว้หลายวิดีโอเลยนะคะ ช่องป้าโอ๊ตเนี่ย ส่วนใหญ่ฟังที่อื่นมา มีคนเล่ามา แล้วก็เอามาบอกนะคะ คนที่เข้ามาถามและปรึกษานะคะ ส่วนใหญ่เขาไม่ได้มีสภาวะที่เกิดแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ยังไม่ได้เริ่มหา หรือกำลังจะเริ่มแต่ไม่แน่ใจนะคะ เหตุการณ์ที่เล่าก็ไปเอามาจากที่อื่นๆ เป็นแหล่ง <laughs> แหล่งข้อมูลที่มีอยู่ในโซเชียลนี่แหละ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งมีความสัมพันธ์กับผู้ชายฝรั่งที่ยังไม่ได้หย่ากับเมีย ฝรั่งบอกว่าจะหย่า เวลาผ่านไปเนิ่นนาน จนผู้หญิงท้อง พอท้องปุ๊บมารู้ที่หลังว่าผู้ชายเนี่ยเขาไม่มีวันหย่าจากเมีย เพราะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ ปัญหานี้คือปัญหาของผู้หญิงไทยนะคะ อย่าไปมีอะไรกับเขาจนท้อง ไม่ได้ห้ามคุณนะ ใครอยากมีก็มีไป โอ๊ตเตือนเอาไว้แล้วนะคะ ใครไม่ได้ฟังวิดีโอนั้น ฟังวิดีโอนี้ก็ได้ คุณอยากมีความสัมพันธ์ทางกายกับผู้ชายนะคะ อย่าให้ตัวเองท้อง อย่าคิดนะคะว่าใครที่ไม่คิดก็ดีไป แต่ใครที่คิด เมื่อฉันท้อง ฉันจะจับผู้ชายอยู่ ไม่ใช่ทุกคนนะคุณที่เขาจะให้คุณจับอะ ข้อมูลที่เขาบอกคุณ คุณยังไม่รู้เลยว่าข้อมูลจริงเท็จแค่ไหน เหมือนกรณีนี้ไง ผู้หญิงท้อง ห้า ปีผ่านไปถึงได้รู้ความจริงว่าผู้ชายเนี่ยเขาไม่คิดจะหย่ากับเมียเขาเลย เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เรื่องต่างๆที่เขาบอกเอาไว้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวของเราเองของคุณเองนะคะ เชื่อเขาเองไง อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำดีด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ได้จะซ้ำเติมนะคะ ใครที่ไม่เคยยังไม่ตัดสินใจ ยังไม่ได้ป้องกัน แล้วก็ยังไม่ท้องด้วย หากยังคงคิดจะมีอะไรกับแฟนอีก แล้วแฟนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ฉันจะหย่า ฉันกำลังจะหย่า แล้วก็ผ่านมาระยะเวลาหนึ่งก็ยังคงไม่หย่าอยู่ คุณอย่าเพิ่งท้องนะคะ เพราะว่าหากท้องขึ้นมาแล้วคุณไม่สามารถเลี้ยงดูลูกคุณได้ ก็จะเกิดปัญหาแล้วคะนี้งานเข้านะคะ การมีลูกนะ ไม่ได้ง่ายนะคุณ ในการที่คุณไม่ได้มีเงินมากพอ เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยเงี้ย แล้วคุณจะเลี้ยงลูกให้ดียังไงนะคะ หลายคนบอกว่ามีแล้วเดี๋ยวก็เลี้ยงได้เองแหละ ก็แล้วแต่คุณคิดนะคะ เหตุผลที่โอ๊ตไม่มีลูกเพราะว่าโอ๊ตกับมิตรคุยกันนะคะ เราไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใครเพิ่มอีก แค่ตัวเราสองคนก็โอเค มีคนเคยบอกโอ๊ตว่าก็มีไปเถอะ เดี๋ยวพอมีแล้วเนี่ย ทางสามีเขาก็ช่วยเลี้ยงเองแหละ โอ๊ตไม่คิดแบบนั้นค่ะ ถ้าสามีไม่โอเค โอ๊ตไม่เอางานเข้าตัวเอง เพราะโอ๊ตรู้ว่าลำพังตัวเองโอ๊ตยังเอาไม่รอดเลย แล้วเมื่อมีลูกมาด้วยอ่ะ แล้วสามีอ่ะเขาก็ไม่โอเคแล้วอ่ะ ปัญหาเกิดแน่นอนนะคะ โอ๊ตถึงไม่มีไง อย่าพึ่งท้องนะคะ คุณอยากจะมีความสัมพันธ์กับเขาก็มีไป และป้องกันโรคด้วยนะคุณ เผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่เจอผู้ชายเป็นแบบเนี้ยที่เราพูดถึง เขาบอกว่าจะหย่ากำลังจะหย่าผ่านไป ห้า ปี หก ปี ก็ยังคงไม่มีวี่แววว่าจะหย่า แล้วก็มาเจอคำตอบว่าเขาไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะหย่ากับเมีย เพราะว่าชีวิตเขามีความสุขไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ จะหย่าทำไมล่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ขอให้โชคดี จะกำลังจะคือ future นะจ๊ะ ยังไม่เกิด <laughs> bye bye สวัสดีค่ะ